ออนไลน์กับออฟไลน์จริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ
อืม
คือเรามีเพื่อนคนนึงเรามีคนรู้จักคนนึงเราก็คงไม่อยากสูญเสียเขาใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคค่ะแม้ว่าเราจะสร้างโซเชียลมีเดียเนี่ยเพื่อที่จะ1คือมีเพื่อน
อืม
2คือสร้างธุรกิจสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนคือเราต้องให้เกียรติ
อืม
เขาไม่เอาไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เอาวันนี้แต่ถ้าเขาไม่เอาแล้วเราไปโมโหไปเกรี้ยวกราดไป hardcore ไป
อืมครับ อืม
hard sell เนี่ยความสัมพันธ์พัง
เอออันดับแรกก่อนฟ้าจะถาม downline ก่อนว่าสรุปแล้ว Amway ไม่ดีจริงเหรอ
อืม
คือถ้า Amway ไม่ดีก็แปลว่าเราไม่กล้าชวนอะถูกแล้ว
อา
แต่ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่า Amway ดีอะค่ะทำไมถึงไม่กล้าชวน
อืม
คำถามง่ายๆแค่นี้เองอะแต่คือหลายคนอะก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไม่ได้คือไม่ใช่ว่าหุ้ยเป็นเพชรหรือว่าเป็นอะไรทำมานานแล้วมันทำทุกคนแล้วได้หมดคือมันก็ไม่ใช่ไงเหมือนในธุรกิจอะค่ะเขายังไม่ได้ต้องการตอนเนี้ยแต่แค่เราอะเสี่ยงกล้าที่จะทำคือเอาง่ายๆถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็ทำมันไม่ได้มีเราคนเดียวบนโลกนี้ที่ทำ
อา อืม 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 อาโอ้โฮ
Amway
ใช่
เก็ตไหม
ใช่เลยครับผม
อืม